สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการติดตั้งนะครับจอ Android นะครับในรถ Camry นะครับตัวนี้ปี 2019 ถึง 21 นะครับตัวนี้ คันนี้เป็นรุ่นที่มีกล้องมาจากโรงงานนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ต้องเพิ่มชุด interface นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์การติดตั้งกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับอุปกรณ์นะครับที่เราจะติดตั้งในรถ Camry นะครับปี 2019 นะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกใช้จอนะครับเป็นจอ ทัชเกจคุณภาพนะครับ รุ่นท็อปสุดจากค่ายของ kanzen นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น จอ 2K นะครับ ตัวนี้จะไม่มีปุ่มด้านข้างนะครับผม นี่ครับมาพร้อมหน้ากากตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ นะครับ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับตัวนี้รองรับซิมการ์ดนะครับผมลูกค้าสามารถใส่ซิมการ์ดได้เลยนะครับ โดยที่จะไม่ต้องปล่อย hotspot นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับรถลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่เป็นกล้องมาจากโรงงานนะครับเดี๋ยวเราจะมานะครับคันนี้ต้องนะครับทำการเพิ่มนะครับฟังก์ชันและอุปกรณ์เสริมเข้าไป นั่นก็คือเป็นกล่อง CAN bus นะครับ แล้วก็ชุดปลั๊กแปลงกล้องหลังนะครับ ที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ สงสัยว่าทำไมต้องเพิ่มกล่อง CAN bus อะไรเข้าไปนะครับ กล่อง CAN bus ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่นะครับเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เดิมนะครับ จากโรงงานนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับ จอใหม่นะครับ อย่างเช่นกล้องหลังเดิมจากโรงงานนะครับ ก็ลูกค้าก็ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ เชื่อมต่อกับจอใหม่ได้นะครับ ก็เพิ่มชุดแปลงกล้องหลังเข้าไปนะครับ กล่อง CAN bus นะครับ ตัวนี้มีหน้าที่ทำอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับกล่อง CAN bus มีหน้าที่ก็คือนะครับ ทำการนะครับเชื่อมต่อกับระบบ จอ แสดงผลต่างๆ แล้วก็ระบบควบคุม control ที่พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้นะครับผมนะครับรถบางรุ่นนะครับจำเป็นต้องใส่นะครับ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ อันนี้ลูกค้าก็ต้องจ่ายส่วนต่างเพิ่มนะครับสำหรับชุด CAN bus นะครับผม โอเค นะครับ เดี๋ยวเราไปดูงานติดตั้งกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับผม อันนี้เรานะครับทำการนะครับส่งงานนะครับนี่ครับงานติดตั้งนะครับ จอ Android นะครับตัวนี้ครับอยู่ในรถ TOYOTA camry นะครับตัวนี้ปี 2019 นะครับถึง 2021 นะครับตัวนี้ นี่เลยครับ ติดตั้งแล้วก็ดู หน้าตาสวยงามเข้ารูปนะครับ ตัวนี้ปลั๊กตรงรุ่นหน้ากากตรงรุ่นเลยนะครับ ลูกค้าดูได้เลยครับ ตัวนี้ หน้าจอสวยงามเข้ารูปทุกจุดครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกใช้จอนะครับของ kanzen นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ เลือก RAM 8 ROM 128 นะครับ เป็นจอ 2K นะครับ ให้ความละเอียด ที่คมชัดนะครับอ๋อนี่ดูได้เลยนะครับ ตัวนี้ ภาพสวยคมชัดมากครับ นี่เลยครับ ภาพสวยคมชัด สมจริงนะครับ แนะนำเลยครับลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นจอเกรดพรีเมียมเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังเล็งหาอยู่นะครับ โอ้สวยงามมากครับนี่ครับ ทัชสกรีนลื่นไหลครับ แตะติดเลยครับ นี่ไม่ต้องรอเลยนะครับ ตัวนี้ แจ่มมากเลยนะครับผม ภาพสวยคมชัดจริง ๆ ครับ ระดับ 2K นะครับผม นะครับ Android เวอร์ชันนะครับ 12 นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในโหมดของนะครับฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับของ ตัวรถนะครับ ตัวนี้ระบบสั่งงานนะครับ control ที่พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม แล้วก็คำสั่งเสียงนะครับ รับสายวางสายตรงนี้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ตัวนี้การแสดงผลนะครับแอร์นะครับก็สามารถนะครับ แสดงผลที่หน้าจอนะครับ ด้วยกล่อง CAN bus นะครับที่ ทำงานร่วมกันกับ ระบบเดิมของรถนะครับ ประตูนะครับก็แสดงสถานะนะครับซ้ายขวานะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ กล้องถอยหลังนะครับ เซ็นเซอร์ระบบต่างๆนะครับนี่ของกล้องนะครับ การปรับระยะของกล้องนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับควบคุมด้วยกล่อง CAN bus นะครับโอเค ครับ แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ที่ลูกค้าได้เลือกนะครับ ตัวนี้สามารถดาวน์โหลดนะครับ ผ่านนะครับ Play Store ได้เลยนะครับ ใส่ผ่าน Gmail เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ในส่วนของนะครับ Apple CarPlay นะครับตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดของ Apple CarPlay นะครับ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay นะครับสำหรับนะครับสาวก iPhone นะครับ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายได้เลยนะครับ ตัวนี้ สามารถนะครับดูแผนที่นำทางนะครับ แล้วก็ แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ที่อยู่ใน Apple CarPlay นะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้า นี่ครับฟังเพลงนะครับ เดินทาง นะครับแผนที่ต่างๆนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถใช้งานได้เลยผ่าน Apple CarPlay นะครับ สะดวกสบายครับ ตัวนี้นะครับผม ครับ ครับ นะครับ ลูกค้าก็สามารถนะครับเลือกเล่น ในแอปต่างๆได้เลยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ร้าน ทีพีซาวด์โคราชนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ